ครับสวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้มาพบกับบ้านสวนฉลองชัยอีกแล้วครับพี่น้องครับมื้อนี้สิพาพี่น้อง ไปออกกำลังกายแบบซ้อมมวยไทยครับ มื้อนี้มานำกันสองคนนะครับพี่น้องมีแรปเตอร์ศิษย์บ้านสวนฉลองชัยกับ ไลออนศิษย์บ้านสวนฉลองชัยครับพี่น้องครับเดี๋ยวจะพาขี่มอไซค์ ที แซด เอ็ม รุ่นใหญ่ตามใครบ่เป็นคันนี้แหละครับพี่น้องจะพาไปออกกำลังกายไปประมาณอีก ไปหลังสวนมื้อแล้วครับพี่น้องประมาณสี่ร้อยเมตร ไปพี่น้องอย่าไปเบิ้งน้ำกันว่าที่มวนขนาดไหนครับ นี่ครับพี่น้องครับตอนนี้เดินทางมาถึงหลังสวนแล้วครับพี่น้องเนี่ยเป้าก็มีเป้าเป้ากระสอบทรายครับแล้วก็มี ล้อยางรถยนต์ครับ ซ่อม แบบมวยไทยการออก กำลังกายแบบซ้อมมวยไทยก็ครบเครื่องเลยครับหมัดเท้าเข้าศอกทุกอย่าง เดี๋ยวเบิ้งน้ำกันครับว่าที่มันขนาดไหนครับพี่น้อง โอ้ ครับคือกันครับพี่น้อง เหนื่อยสุดๆคือกันครับ นี่ครับพี่น้องครับคือไลออนศิษย์บ้านสวนฉลองชัยครับเข้าไปครับ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองหนึ่งสอง หนึ่งสอง เตะ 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 เตะขวา เตะซ้ายเตะขวา เตะถอยถอย หนึ่งสองสอง เขา หนึ่ง แทง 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 เตะ แทง ครับนี่ครับพี่น้องครับ มีการซ้อมออกกำลังกายซ้อมมวยไทยนะครับออกกำลังกายแบบซ้อมมวยไทยต้องผ่านเตะการเตะต้นกล้วยครับพี่น้องเพราะต้นกล้วยต้นนี้เนี่ย ที่เตะจากเจียก็จะขาดออกจากกันครับพี่น้อง นะ ต้องงานนี้ต้องต้องมีครับเพราะว่าซ้อมมวยไทยเนี่ยซ้อม ออกกำลังกายแบบมวยไทยต้องผ่านการเตะต้นกล้วยครับต่อไปเป็นคิ้วของนี่นะครับคิ้วเลปเตอร์ศิษย์บ้านสวนฉลองชัยครับ ที่เป็นคนเตะต้นกล้วยต้นนี้ครับพี่น้องเบิ่งได้พี่น้องว่าอีเตะกับเทียไฟที่ขาด ไป สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า โอ้ ขาดแล้วพี่น้องสิบเทียครับพี่น้อง เป็นยังไงเนาะพี่น้องเนาะพาพี่น้องมาออกกำลังกายแบบ ซ้อมมวยไทยครับออกกำลังกายแบบซ้อมมวยไทยครับพี่น้องก็มีแรปเตอร์ศิษย์บ้านสวนฉลองชัยครับคือตัวผมเนี่ยครับแล้วก็ นี่ครับเป็นนักมวยค่าย คนแรกของบ้านสวนฉลองชัยครับพี่น้องก็คือไลออนศิษย์บ้านสวนฉลองชัยนะครับพี่น้องเนี่ยฝากไว้ในอ้อมใจของพี่น้องเด้อครับพี่น้องเอ้ยครับคลิปนี้บ้านสวนฉลองชัยขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ